สวัสดีค่ะ สำนักงานที่ดินจังหวัดอุทัยธานียินดีต้อนรับค่ะ สำนักงานที่ดินไม่มีหน้าที่จัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ระวังมิจฉาชีพหลอกดูดเงินนะคะ หากมีข้อสงสัยให้ติดต่อสำนักงานที่ดินโดยตรงค่ะ